สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง การปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในกรอบเดิมๆทำอะไรซ้ำๆ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะล้มเหลว นั่นแหละครับ คือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังถูกขีดจำกัดครอบงำอยู่ แต่ผมจะบอกว่า ขีดจำกัดมันเป็นแค่เรื่องที่เราสร้างขึ้นเองในหัวเท่านั้น ไม่มีใครกำหนดได้ว่าคุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ นอกจากตัวคุณเอง ลองจินตนาการถึงตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เวอร์ชั่นที่คุณกล้าที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เวอร์ชั่นที่คุณไม่กลัวที่จะผิดพลาด คุณเห็นภาพนั้นไหมครับ นั่นแหละคือศักยภาพที่แท้จริงของคุณที่รอวันปลดปล่อย จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความสามารถที่คุณมี เพราะทุกคนล้วนมีของดีอยู่ในตัว เพียงแต่ต้องค้นหามันให้เจอ และเมื่อเจอแล้วก็จงฝึกฝน พัฒนา ขัดเกลาให้มันคมกริบ พร้อมที่จะฟาดฟันทุกอุปสรรคจำไว้เสมอว่า ความสำเร็จไม่ได้วิ่งเข้ามาหาคุณ คุณต้องวิ่งเข้าหามัน อย่ามัวแต่รอโอกาส จงสร้างโอกาสขึ้นมาเอง อย่ามัวแต่กลัว จงลองทำดู ถึงแม้จะล้มเหลวก็ไม่เป็นไร เรียนรู้จากมัน แล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ให้แข็งแกร่งกว่าเดิม เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่คุณสามารถทำสำเร็จได้ในวันนี้ แล้วค่อยๆ ขยายเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อย่าท้อแท้กับความยากลำบาก เพราะมันคือบททดสอบที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น จงเป็นคนในแบบที่คุณอยากจะเป็น ไม่ใช่คนในแบบที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะเป็นตัวเอง เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณโดดเด่น และประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เริ่มต้นวันนี้เลยครับ ลงมือทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ก็ตาม เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ อย่าลืมว่าทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า กดติดตามช่อง Song Spectrum ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปฟังเพลงมันๆในช่องด้วยนะ รับรองว่าฟังแล้วมีพลังแน่นอน